ต่อจากนี้ไปเป็นการรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวภาคเหนือภูผาฟ้าน้ำ จังหวัดเชียงใหม่เจ้า
เจริญธรรมสวัสดีค่ะ พบกับหนูน้ำชฎาพรดมโสภกิจ กับการรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวภาคเหนือ ภูผาฟ้าน้ำจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ข่าวแรกเป็นข่าวจากห้องเรียน3ภูผาฟ้าน้ำค่ะ
เมื่อวันเสาร์ที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2557 ที่ห้องเรียน3ภูผาฟ้าน้ำ ได้มีการประชุมชุมชนภูผาฟ้าน้ำ เป็นการประชุมการทำงาน การรายงานเหตุการณ์ต่างๆของชุมชนที่ผ่านมาตลอดทั้งเดือน นำมาบอกเล่าและปรึกษาหารือกัน โดยมีท่านอาจารย์หนึ่ง สมณะบินบนธีระจิตโตเป็นประธานในการประชุม บรรยากาศก็มีญาติธรรม ชาวชุมชน และเด็กนักเรียนมาร่วมรับฟังการรายงานเหตุการณ์ต่างๆ เพื่อแก้ไขปัญหาร่วมกัน
ก็จะเห็นได้ว่าชีวิตเราก็ผ่านไปเรื่อยๆ และประสบการณ์ชีวิตจะช่วยสอนให้เรา ได้รู้วิธีที่จะอยู่ร่วมคนอื่นอย่างเป็นประโยชน์ไม่ถ่วง ความเจริญของคนในสังคมใดๆขึ้น ที่บอกสังคมเราที่ มีความอบอุ่นเนี่ยเพราะว่า เราคิดช่วยมากกว่าคิดวิจารณ์ เดี๋ยวนี้คนสังคมคิดวิจารณ์มีเยอะ แต่คนคิดช่วยมีน้อย
เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 25 กันยายน พุทธศักราช 2557 ที่ห้องเรียน3ภูผาฟ้าน้ำ มีท่านสมณะและชาวชุมชนภูผาฟ้าน้ำ ได้ร่วมแรงร่วมใจกันซ่อมศาลา ที่เสากำลังเสื่อมทรุดไปตามกาลเวลา บรรยากาศก็เป็นไปด้วยดี
ข่าวต่อไปเป็นข่าวจากห้องเรียน4ภูผาฟ้าน้ำค่ะ
เมื่อวันจันทร์ที่ 22 กันยายน พุทธศักราช 2557 ที่ชมรมมังสวิรัติแห่งประเทศไทยสาขาเชียงใหม่ ได้มีการจัดงานเทศกาลกินเจ โดยการเปลี่ยนจากอาหารมังสวิรัติมาเป็นอาหารเจแบบ0 บาทก็ทานได้ ซึ่งปกติทางชมรเชียงใหม่ก็แจกฟรีอาหารมังสวิรัติทั้งปีอยู่แล้ว พอมามีงานเทศกาลกินเจก็ได้มีการปรับเปลี่ยนเป็นอาหารเจ0 บาทก็ทานได้ ภายในงานก็จะมีพี่น้อง ลูกหลานญาติธรรม เด็กนักเรียนสสพ.และชาวชุมชนภูผาฟ้าน้ำมาช่วยในฐานงานต่างๆ เช่น ฐานน้ำผักปั่น ฐานก๋วยเตี๋ยว ฐานเด็ดผักเป็นต้น
ยินดีต้อนรับค่ะ งานเทศกาลกินเจได้เริ่มต้นแล้วที่ชมรมมังสวิรัติแห่งประเทศไทยสาขาเชียงใหม่ เริ่มตั้งแต่วันที่ 22 กันยายน ถึงวันที่ 2 ตุลาคม 2557
เจ้าแล้วก็เดินทางสำเร็จดีเจ้าท่านสมาชิก ชมรมมังสวิรัติทุกท่านเจ้าเดินทางพ่อแม่ลูกหลานพี่น้าทุกคนเจ้า เจ้าเทศกาลของเราเริ่มแล้วนะเจ้าตั้งแต่วันที่22นะเจ้าถึงวันที่2นะเจ้า กินเจหนึ่งมื้อหนึ่งชีวิตรอดตาย
ส่วนหนึ่งคือบรรยากาศ ซึ่งบรรยากาศที่นี่ผมเชื่อว่าเป็นบรรยากาศที่เราไม่ได้เป็นเพียงแค่ได้สัมผัสบรรยากาศ คือว่ามีอาหารกิน แต่เราได้สัมผัสกับบรรยากาศ ซึ่งมีความเป็นกัลยาณมิตร มีเพื่อนที่มารับประทานอาหารที่นี่ ซึ่งมีความรู้สึกที่ดีต่อกันและกัน ที่สำคัญเรามาที่นี่ในความหมายไม่ใช่เป็นพื้นที่ที่เป็นเพียงแค่ว่าเรามานั่งกินอาหาร แต่เรามีพื้นที่สำหรับได้เรียนรู้ มีพื้นที่ของการได้สัมผัสความหมายที่ดีงาม ทีนี้ในส่วนของอาหารเนี่ยนะครับ ผมมีความรู้สึกอันหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือ ขณะที่เรามาทานอาหารเจในความหมายที่เรามีจิตของเราอันเป็นกุศล ก็คือจิตของเราที่ตระหนักรู้ได้ถึงความหมายของคุณค่าของอาหาร ที่เราทานอาหารที่ไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์ นี่เป็นอาหารที่เรากินเข้าไปหล่อเลี้ยงร่างกาย และความหมายเนี่ยนะครับ มันยังกลายมาเป็นอาหารที่หล่อเลี้ยงใจของเรา ที่นี่เนี่ยนะครับ เรามีความรู้สึกเชื่อมั่นว่าพืชผักทุกชนิดที่นำมาประกอบเป็นอาหารนี้มาจากการคัดสรรของกัลยาณมิตรที่มีความปรารถนาและความหวังที่จะให้เพื่อนมนุษย์ได้ทานอาหารที่ปลอดพ้นจากสารเคมี
ทั้งหมดนี้เป็นการรายงานข่าวจากศูนย์ข่าวภาคเหนือ ภูผาฟ้าน้ำจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เจริญธรรมสมดีค่ะ